สวัสดีค่ะลูกค้าพบกับน้ำหวานเช่นเคยนะคะ วันนี้น้ำหวานมาแนะนำรถคันนี้เลยนะคะ เป็น HONDA BRIO AMAZE นะคะ เครื่อง 1.2V นะคะ เป็นเกียร์ออโต้สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ยางใหม่ กันชนหน้านี่สวยมากเลยนะคะ เป็นตระกูลของ HONDA โดยตรงเลยค่ะลูกค้า รถคันนี้นะคะเป็นรถปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาท คันนี้นะลูกค้าบอกเลยว่าฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยจ้า สำหรับลูกค้าคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมก่อนได้เลยนะคะ ที่หมายเลข 099-358-1149 ที่เซลล์น้ำหวานโดยตรงเลยค่ะ ใครมาไม่ถูกก็กิ้งกางกันมาก่อนนะคะ สำหรับรถบ้าน สมชายนะคะ เรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้นี่ดูด้านข้างตรงไฟตัดหมอกข้างล่างนี่นะคะ อันนี้สามารถไปเสริมเป็นไฟได้นะคะ แล้วก็เป็นตะแกรงรังผึ้งแบบนี้เลยค่ะ คอนโซลด้านในนะคะ กระทัดรัดมากเลยนะคะ รถอีโก้คาร์แบบว่าใช้ในสำหรับกรุงเทพหรือต่างจังหวัดตามในเมืองนี่เหมาะสมมากๆเลยนะคะ กับสภาพวิทยุ AM นะคะ สามารถปรับโหมดระบบเครื่องเสียงแบบนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นคอนโซลพวงมาลัย multifunction นะคะ ที่สามารถรับสายคุยสายได้ เปิดปิดรับโทรศัพท์ตรงนี้ เปิดปุ่ม volume ได้เลยนะคะ พวงมาลัยกระทัดรัดมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับมือจับมากๆเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ เราบอกได้เลยว่าพวงมาลัยตรงนี้เราจะเห็นเลยนะคะว่าเป็นโหมดที่กระทัดรัดสำหรับพวงมาลัยของเขาในตระกูล HONDA เลยนะคะ ส่วนด้านข้างประตูนะคะสำหรับประตูคนขับนี่มีระบบปรับเปิดปิด กระจกไฟฟ้านะคะปรับได้ตามสบายเลยนะคะลูกค้า สำหรับด้านข้างนะคะ มองเข้าไปนี่มันสะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยนะคะ สบายขาด้วยค่ะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านข้างนี่นะคะ ก็กระทัดรัดขึ้นลงตามสบายได้เลยนะคะ ไม่เมื่อยขาแน่นอนค่ะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็เป็นชุดเบาะหนังเหมือนกันนะคะ สามารถขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลยค่ะลูกค้า แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของหน้าจอนะคะ นี่สีฟ้านะคะ เป็นไฟที่บ่งบอกในเรื่องของความเร็วนะคะ แล้วก็ พวกน้ำมันอย่างนี้นะคะ ไมล์ด้วยค่ะ เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะคะ เด่นๆชัดๆแบบนี้เลยนะคะ กระทัดรัดมากๆเลยค่ะสำหรับห้องเครื่องนะคะ ลูกค้า เป็นเจ้าของเก่าที่ดูแลได้ดีอย่างมากนะคะ เม็ดอาร์คต่างๆยังอยู่ครบนะคะ แบตลูกใหม่นะคะ ดูก่อนนะคะ ไม่มียำมาแน่นอนค่ะ รับประกันได้เลยนะคะ จากรถบ้านสมชายนะคะ สำหรับวันนี้น้ำหวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ